พวกเรา U ทู T ตำบลบางแพ ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด
ก่อนที่เราจะใช้ของส่วนรวมกับผู้อื่นนะคะ เราต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเราติดเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูวิธีใส่แมสที่ถูกต้องกันนะคะ วิธีใส่แมสที่ถูกต้องนะคะแมสจะต้องใหม่นะคะทั้งหน้าและหลัง เราจะใช้สีอ่อนนะคะเอาไว้ด้านใน โดยใช้สีเข้มเอาไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะเกี่ยวสายเข้ากับหูนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะจับสายแมสทั้งบนและล่างนะคะ เพื่อปรับให้เข้ากับรูปหน้าของตัวเองนะคะ แล้วเรานะคะก็จะนำมือนะคะจับตรงที่มีลวดนะคะ แล้วก็ลูบให้เข้ากับรูปหน้าของเรานะคะ หันซ้ายหันขวานะคะ ให้ดูว่าเราใส่แมส
ครับ วันนี้เราได้มาอยู่ที่โรงเรียนบางแพประถมวิทยานะครับ
ซึ่งเป็นโรงเรียนนะคะ ประจำอำเภอบางแพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในโรงเรียนกันนะคะ ว่าภายในโรงเรียนมีมาตรการป้องกันโควิดยังไงบ้าง ตามไปเลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะ ก็จะมีการสแกนอุณหภูมินะคะ จุดที่สองนะคะด้านนี้นะคะ ก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือนะคะ จุดที่สามนะคะ เราจะมีสแกนไทยชนะนะคะ แล้วก็ลงชื่อนะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการสแกนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูการคัดกรองโควิดของตลาดนัดกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
จัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันตัวเองให้พร้อมสำหรับออกนอกบ้าน อย่างเช่นสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง พกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์ฉีดมือทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน รวมไปถึงล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรค
พวกเรา U ทู ที
อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ
โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด
เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพได้รับรองจาก
กระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย
ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกทุกวันนี้
มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน
นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ให้กับประเทศไทยของเรา เข็มฉีดยานั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ